ผู้หญิงคนนี้มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเป็นนิจ สายตาที่มองไปยังผู้อื่นบ่งบอกความเอื้ออารีในหัวใจ ภายนอกคุณสุดารัตน์ดูปกติเหมือนคนทั่วไปทุกอย่าง แต่ลึกๆแล้วภายในดวงตาคู่นี้ซ่อนความเจ็บปวดไว้ไม่ใช่น้อย ยิ่งเมื่อรู้ว่าดวงตาข้างหนึ่งจะต้องถูกควักออกไปเพื่อรักษาชีวิตให้รอดจากมะเร็งจอประสาทตา
ตัวนี้ค่ะก็คือตัวก้อนมะเร็งเนี่ย ทั้งก้อนนี้เลยเนี่ย นะคะก็คือสีจะเป็นสีคล้ำเนื่องจากตรงชั้นคอรอยนี้จะมีเม็ดสีอยู่เยอะพอเป็นมะเร็งของชั้นคอรอยเนี่ย ตัวมะเร็งมันจะเป็นสีออกดำๆนะคะอย่างเช่นเราเห็นเนื้อตรงนี้เป็นสีออกดำๆคล้ำไปนะคะบริเวณจอบางชนิดอาจจะมีสีขาวได้นะคะคือสีไม่ดำมากก็ได้ ของคุณสุดารัตน์ตรงบริเวณผิวของเนื้องอกเนี่ยมันมีเซลล์ขาวๆพวกนี้นะคะอันนี้เป็นลักษณะของเซลล์ที่มันผิดปกติไปนานแล้วสักพักหนึ่งแล้วเราถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เราก็เลยคาดว่าบริเวณนี้น่าจะเคยมีไฝมาก่อนนะคะแต่ตรงส่วนนี้เนี่ยไม่มีขาวๆเลยเห็นไหมคะมีแต่สีดำอยู่แถวบริเวณตรงนี้นะตรงนี้ก็คือส่วนของเนื้องอกที่เป็นมะเร็งที่มันโตออกมาจากตัวไฝอันนี้ปกติจะต้องเป็นสีส้มแบบนี้แล้วก็ไม่นูนอันนี้เราดูเป็นภาพแบบเป็น2มิติเราไม่เห็นว่านูนหรือไม่นูนแต่ถ้าเราตรวจตาจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้นูนขึ้นมานะคะเราอัลตราซาวด์ก็จะเห็นว่านูนกว่าที่อื่น ของคุณสุดารัตน์เนี่ยการรักษาก็คือปกติแล้วเนี่ยการรักษามะเร็งชนิดนี้มี2แบบด้วยกันนะคะแบบที่1ก็คือเป็นการฉายรังสีแบบที่2ก็คือเป็นการเอาตาออกนะคะก็คือผ่าตัดเอาตาออกทั้งตาเลยก็จะเอาลูกแก้ว คือตานี่จะประกอบไปด้วย2ส่วนคือส่วนของตัวลูกตาแล้วก็ ที่ส่วนที่ทำให้เหมือนตาจริงนะคะส่วนของตัวลูกตานี้เราจะใส่เป็นลูกแก้วก็ได้หรือเป็นปะการังก็ได้หรือเป็นวัสดุสังเคราะห์เข้าไปแทนตัวลูกตาแล้วเราก็จะเย็บเนื้อเยื่อที่เป็นเยื่อบุตาเราเนี้ยปิด ตรงตัวตาเทียมเอาไว้นะคะพอปิดเรียบร้อยแล้วแผลแข็งแรงดีเราก็จะให้คนไข้ไปพิมพ์ตาปลอมตัวตาปลอมนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นพลาสติกอีกหนึ่งอันที่ใส่ทางด้านนอกอันนี้ถอดได้นะคะล้างได้แล้วก็จะทำรูปร่างให้เหมือนกับตาดำมีตาดำมีม่านตามีรูม่านตาตรงตาขาวก็จะมีตาขาวอาจจะทำเส้นเลือดเล็กๆให้ด้วยให้เหมือนกับว่าเป็นตาจริงๆทีนี้พอใส่ตาปลอมเข้าไปเนี่ยเรามองสองข้างเนี่ยก็จะดูเหมือนกับตาจริงเพียงแต่ข้างนี้เขาจะมองไม่เห็นนะคะแล้วก็เวลาที่เขากรอกตาตาข้างนี้อาจจะที่ทำผ่าตัดไปเนี่ยอาจจะกรอกได้ไม่สุดเท่ากับตาปกติส่วนมากแล้วอยู่ไปตลอดเลยค่ะไอตัวพลาสติกข้างนอกอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะแต่ตัวข้างในเนี่ยมักจะไม่ต้องเปลี่ยนยกเว้นว่ามีข้อแทรกซ้อนอย่างเช่นตัว ปะการังหรือตัวลูกแก้วนี่มันเคลื่อนที่ไปหรือว่ามัน แผลแยกแล้วก็หลุดออกมา
การฝังแร่เป็นแนวทางใหม่ในการรักษามะเร็งจอประสาทตา คุณสุดารัตน์เลือกเข้ารับการรักษาด้วยวิธีนี้ ถึงแม้จะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนาน แน่นอนว่าตลอดระยะเวลานั้นผู้ป่วยต้องใช้ความอดทนมากทีเดียว
คือการฝังแร่เพื่อรักษามะเร็งเนี่ยนะคะแร่เฉพาะที่เนี่ยมีมานานแล้วในต่างประเทศ แต่ว่าเนื่องจากประเทศเรามีคนไข้เนี้ยน้อยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีใครไปเรียนทางด้านนี้มาโดยตรง ทีนี้ใน Southeast Asia เนี่ยที่สถาบันรามาธิบดีเนี่ยเป็นที่แรก ตัวแร่ที่เราใช้เนี่ยมีจริงๆทั่วโลกมีหลายชนิดนะคะมีทั้งไอโอดีนมีทั้ง รูทีเนียมพาลาเดียมนะคะของเราที่ใช้เนี่ยเป็นชนิดเรียกว่ารูทีเนียมนะคะตัวแร่รูทีเนียมเนี่ยมันจะ อยู่ที่ข้างใน ในแหล่งวางแร่มันจะเป็นรูปทรงขนาดต่างๆกันไปนะคะเราก็จะเลือกรูปทรงที่เหมาะกับตากับขนาดของตัวเนื้องอกให้ครอบคลุมเนื้องอกเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวแร่อันนั้นเนี่ย วางไปบนตาขาวนะคะโดยที่เอาด้านแร่เนี่ยฉายเข้ามาข้างในตาส่วนด้านข้างหลังเนี่ยเราก็จะมีเงินปิดเอาไว้ที่ตัวแร่อยู่แล้วตัวเงินอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้รังสีเนี่ยออกไปที่อื่นนะคะแล้วก็แร่ไอ้รังสีที่ออกมาเนี่ยก็จะฉายไปที่ตัวเนื้องอกอย่างเดียวทีนี้บริเวณของเนื้อเยื่อข้างเคียงที่เป็นจอประสาทตาเนี่ยก็จะได้รับรังสีอันนี้ไปด้วยก็อาจจะทำให้มีจุดเลือดออกหรือเส้นเลือดบริเวณนั้นอาจจะมีการบาดเจ็บบ้างนะคะแต่ว่าก็ จะเป็นเฉพาะที่เฉพาะตำแหน่งที่มีเนื้องอกอยู่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับรังสีปริมาณน้อย ส่วนที่ยิ่งใกล้กับตัวแร่ก็จะได้เยอะเราจะเย็บเนื้อเยื่อของตาเนี่ยปิดคลุมตัวแร่ไว้นะคะแล้วเราเย็บตัวแร่เนี้ยให้ติดกับตาขาวมันก็จะไม่มีการขยับคนไข้กรอกตาไปทางไหนตัวแร่ก็ยังติดอยู่กับตาแล้วก็ฉายไปเฉพาะที่เนื้องอก หลังจากวางแร่เสร็จแล้วเราก็จะปิดตาคนไข้เอาไว้ตลอดเลยนะคะจนถึงวันที่เอาแร่ออกแล้วคนไข้ก็จะอยู่ในห้องพักที่เป็นห้องแยกนะคะมีแผ่นตะกั่วที่ปิดครอบตาอีกทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้รังสีนี้ออกไปโดนคนอื่นแล้วก็จนถึงวันที่เอาแร่ออกเราก็จะพาคนไข้จากห้องแยกนี้ค่ะไปที่ห้องผ่าตัดแล้วเราก็เปิดเอาแผ่นตะกั่วนี้ออกแล้วก็เริ่มทำผ่าตัดเอาแร่ออกแล้วก็เย็บเนื้อเยื่อปิดเอาไว้เหมือนเดิมเราออกแล้วเราก็จะเช็คจอประสาทตาเป็นระยะนะคะเพื่อดูว่าเนื้องอกนี้ฝ่อลงไปไหมแล้วก็มีข้อแทรกซ้อนจากการวางแร่หรือเปล่าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเส้นเลือดบางอย่างอาจจะได้รับอันตรายไปนะคะก็โดยปกติเราก็จะตรวจกันทุกเดือนจนกว่าสงบนะคะพอสงบเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆห่างขึ้นจะเป็นทุก2เดือน3เดือน6เดือนหลังจากนั้นก็จะเป็นทุกปีตลอดชีวิตเลยค่ะ
ผลการผ่าตัดเรียบร้อยดี ไม่มีอาการของการติดเชื้อใดๆ เมื่อคุณสุดารัตน์กลับไปพักฟื้นที่บ้าน ก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำ รวมถึงการเข้าเช็คสภาพตาทุกเดือน เพื่อติดตามผลการฆ่าเชื้อมะเร็งก้อนนี้
ข้างที่ผ่าเนี่ยมันจะมีเงามืดอยู่ นิดหน่อยช่วงใต้ตา มันเหมือนภาพหลอนนะคะภาพหลอนแบบลอยไปตามลูกตา